อันตีมันกลับมาแล้ว
จริงเหรอแล้วมันไปอีกไงปะ
เอ้ย
เฮ้ยระวังให้ ระวังใจระวังใจ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
เฮ้ยช่วยแบนด้วย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อยากไปโลตัส
จริงจริงเพื่อนไปเพื่อนจูเลียนนายไปล่อล่อเอาเทลให้หน่อยได้ปะ แบบรอบละรอบสังหารอะถือว่าขอกัน
ได้ได้
เออเดี๋ยวเทลเขาเล่น
บอกให้มันก้มหยิบสบู่เลย
ทายสิว่าใครกำลังมา
จริงเหรอ แล้วก็แทงมาเลยอะ
ให้มัน ให้มันหยิบสบู่แล้วแทงแม่งเลย
ก้มอยู่สบู่
บอกแม่งอ่ะ
ก้มอยู่สบู่ เฮ้ยทำเลนล่างให้หน่อย
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
ทำเลนล่างให้หน่อย ระวังเทนถ่ายระวังเทนถ่าย
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ใจเย็นใจเย็น ขนลุก มามาเวนเวนเวน
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เวนเวน
เอาไปกิน
ถอยถอย เวนช้ากูต้องฟิกเลยเฮีย
ถอย
เฮ้ย
ไหวนะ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 เออ
ไอ้เหี้ย
ถอยถอยถอย
เออ
ถอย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 
ถอย
เออ ไม่ไหวหรอก
ถอย
ใครทำ <laughs> ตอบเออตอบโต้แทง
รวมตัว
ไม่รู้มันพิมพ์เลยเฮ้ยเพื่อน รวมตัว yes <laughs> แม่งอย่างรั่วเลย
เหี้ย
ที่รักไปที่รักโซนหน่อยที่รักโซนก็ได้นะเดี๋ยว
หลุดเลย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ที่รักโซนในพุ่มแล้วที่รักก็ช่วยปาดปาดได้
ผมหำ
<laughs>
เนี่ย
เฮ้ยเร็วเวนฉันต้องการเธอ
นี่เล่นกับเมียนะ
มันมาแล้วทุกคนจะให้มันได้ เออถอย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 
ตัวใหญ่
เฮ้ยแล้วพี่กูสละชีวิตจัดถอยยาวถอยยาวถอยยาว
ถอย
กดสามเหรอ
ช้าไป
ตัวเองกดสามเหรอ
เฮ้ยทาร่ามาอะไรนะจ๊ะ
กดสามเหรอ
กดแปดเพื่อนเฮ้ยถอยออกมาเดี๋ยวใครวะไอ้เหี้ย น่ากลัวมากมันพุ่งมาแบบจะเอาแล้วอะทุกคน
กด
Your tower has been destroyed.
เราไหวเราไหว
ทายสิว่าใครกำลังมา
เรามี Dark Slayer ตัวตึงอยู่ ไอ้เหี้ยล้วงไม่ได้เลยเสร็จแม่งบัง
เอาดัง
รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งเล่นนะ
ตอน
คลิปอย่างเดียวคลิปอย่างเดียว
เฮ้ยโทรศัพท์ร้อน
เทลครึ่งหลอดเทลครึ่งหลอด
โทรศัพท์ร้อน
เข้าได้นะเข้าได้นะเล่นได้นะเพื่อนเมียติดลูก
มึนละสิ
เจ็บเจ็บเจ็บทุกตัวไปไหนกันหมด เร็ว
เฮ้ย
You have defeated an enemy.
เออ
เฮ้ยแอลลี่มันแอลลี่มันมั่วนะแอลลี่มันลงไปแล้วน่ะไปไปรับคนนึง
It's an honor to be burned by my magic.
ไปไปยิงป้อมยิงป้อม
ไม่ไอ้ลิ
ไอริไอริ
เลี้ยตายเลี้ยตาย เด็ดหย่อแม่ง
ยิงป้อมอย่างเดียวแวน ยิงป้อม
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
เจ็บจัดเจ็บจัดได้หมดได้หมด
Enemy has been defeated.
เอาเลย
You have defeated an enemy.
ฆ่าไอริให้แล้ว ไอริแม่งทำ
เออเก่งมากเพื่อน
ตก
Been destroyed.
โอ้โห จริงปะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เราคมใจตัวนายเฮ้ยแล้วพี่กูตายเฮ้ยยิงป้อมแวน
An ally has been defeated.
อ้าวเฮียหายแล้ว
Enemy double kill.
ตีป้อมเดียวกูไม่สนกูไม่สนกูตีป้อม
Victory!